โอ้ เจอแบบนี้ไป หูหนวกเลยครับผม ปัก
โควินโย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนธัมโมสันเทโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจ
สองฟังเด้อ
ติตาโพ โย เยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตลาดออกก็ได้
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ที่ก็ตั้งน้ำกัน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สองสั่ง
กรณิโยอนุตตรัง
มัน
เฮ็ดหน่อย เฮ็ดยังไง
มันมันเดียงลง
มันไกลหล่นละ
มันเดียงลงกัน
ยอดครับผม นี่ ไปแล้วครับ วางวางวางเออฟิล์ม พัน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 ฟิล์มพันฟิล์ม
นะ
พันฟิล์มนี่
ให้เหรอ
เปล่าเปล่าจุดได้ไหนครับ
อ๋อ เอ้ยมันเข้าไปไหน
อ่า
อุ้ยออกดี
นี่ไงล่ะไปใหม่หลังคาอยู่บนบัดเด โอ้ยไม่ได้เอาไม้ต่อยลงหมดเนาะ จับไปกันลูกจับไปกัน จับไปกันลูกหลาจับเพียง ดึงค่อยๆดึงลงดึงลง ดึงลง บ่ดึงดึงโยกให้ล้มเขาก็ไม่ลูก เออนั่นละเพราะนั่นเขาเขาทรงขึ้นเลย ยังวันได้ปันใดยังวันได้ปันใด ทำไมก่อนเออ โยกลงอีก มันมาได้ขึ้น
นะครับ
เพราะมันสอดแล้วจ้านั่นถือโค้มสอดบ่นั่น
เบิดแล้วบ่วะ เบิดแล้วบ่ครับ
โอ้นั่นมันสอดอยู่ มันขาดปล่อยเลยแล้วแต่มัน เอออ่า มันมันจะไปบ่เร็วทอมูดอกกระยามันเพราะว่ามันขาดนะ มันเป็นหยัง
ปล่อยเลย ปล่อยได้ไหม
หยังมันพันได้ลูกให้มันให้มันดัน
ว่าทันนี่นะ
ให้มันดันมือเอาเกินจังปล่อย
ปวดแขนนะครับ โอ้โหแต่ก็สุดนะครับ
โยก กว่าจะติดนานนานนานลูกนานเห็นว่ามันขาดมันขาดมันก็ลงต่ำ
เพื่อวิดีโอนะครับ ปล่อยได้ นะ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 ครับปล่อยได้เลยนะครับ ปล่อยได้นะ
ยังยังลูกยัง ต้องโยกก่อน
นี่นะครับ ไปแล้ว
ยังไม่ได้
ยังยังไม่ได้นะครับ
ยัง
เกือบแล้ว
อัดลมเข้าไปก่อน
ไปแล้วครับ ของผม
ยังยัง
ยังยัง
โยกใหม่โยกใหม่ลูก เดี๋ยวมันจะดึงมือเราขึ้นไปเองแหละ
เอาละครับ จังหวะนี้ ชนต้นไม้ไหมครับ เอาแล้วครับ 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 จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ โอ้ เอาแล้วครับ แป๊ก ขึ้นมาทำ ชิบหาย
เอานี่แม่คือคือล่วงเร็วเถอะนี่
ชิบหาย ชิบหายชิบหาย ชิบหาย
เอาเทียนไงมามัด เอาเทียนไงมามัด
ชิบหาย เอาแล้ว
เงียบเหงา
ว้าบ เมื่อกี้ติดต้นไม้ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วติดต้นไม้ไปแล้ว แล้วรอดละรอดละ โอ้ เวียนเทียนไม่มีอะไรมากแค่แบบเดินนั่นนะ เดินเวียนเทียนรอบวัดนะ ปล่อยโคม เมื่อกี้นะครับ โคมเริ่มขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้มันติดอยู่นะตอนนี้มัน ขึ้นไปแล้ว แค่นี้แหละ เออสวยแค่นี้แหละ นี่นี่ ใช่แค่นี้เลย
หน้าตะไลน้อง เอาตะไลจักบังละ
แปลก
บังร้อยเอาจัก ฮะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
พากันเฮ็ดอิหยังอยู่ลูก
ยังยังยัง
จะไม่จบ
ยัง
จะจะไปแล้วนะ
ยังเดินกลับก็ได้
โอเคโอเคเจอ
เดินเนี่ย จบเลยมาวะคลิปเนี่ย มันไม่มีอะไรมากอะ จริงไหมล่ะ อะไรครับ
ยางเมื่อน้ำไผ่ พ่อโตมายังไงลูก
เดิน
ไปด้วยไหมนี่
เดี๋ยวเดินกลับ
นี่ล่ะนี่มาน้ำหนึ่งก็ได้
จบคลิป